มาจับปลาหมอไปขาย
จับคนบนรถไปขายด้วยนั่นน่ะคนอยู่หลังรถอ่ะ
ใครกินปลาหม้อเด้อมาเลยเด้อวันนี้จะปลาหม้อนะคะ
นั่นคนนั่งรถเอาไปขายกันนะขายประมาณเลยนั่นนะ
ขัดแต่ตัวใหญ่ๆนะ นี่นะนี่นะขัดแต่ตัวใหญ่ๆเอาน้องไม่ถือกลองดิหรอกมาเลยจ้า
มาแล้
นี่นะดูแต่ตัวใหญ่ๆนะตัวไซส์ห้าตัวห้าตัวโลหกตัวโลนะ
ว เอาไหม
ตัวเล็กๆเราไม่ขายนะ
อืม ตัวเล็กๆก็ไปปล่อยมันตัวใหญ่แล้วเราเขาจับ
นี่นะสด หั่นเนี่ยมัน ได้ตัวสวยๆเลยนะไม่ทราบกันนะปลาเนี้ย
นี่นี่เอาให้เล่น ตักให้เล่นเลย
อืม นี่นี่นี่ไม่ได้ตัวใหญ่ๆนี่นี่นี่ ไม่ทราบกันนะไม่ทราบกัน ทำ
ทำค่ายนะ
ทำค่ายนะถ้าว่าเอาไปทำเองกันโลเก้าเก้าสิบอ่ะ
เก้าสิบแดง
ถ้าว่าทำให้โลร้อยนะ ก็ขาบาดเจ็บนิดนึง
ทำเองโลเก้าสิบ
อ่าทำเองโลเก้าสิบ
ทำให้โลเฮ้ย
ทำให้กันโลร้อยหนึ่ง
ทำให้ ทำให้กันโลโรยหนึ่งจ้า
จ้าใครจะเอามานะเอาเดินมาเลยเดี๋ยวน้อง Yaimai ไปส่ง
ไม่ส่งเลย
เอา
โอ้ยจุดจุดจุด
ไม่ต้องกลัวว่าที่ทราบนะไม่ทราบแน่นอนไม่ทราบแน่นอนนะคะ ถ้ามีเยอะนะใครจะรับไปค่ายติดต่อราคาพิเศษได
ปลาโม้ ดุก นิน นี่หมดเลยป้า
โอ้เอาไปมั่งเถอะ
นั่นน่ะแม่ตัวนี้
ให้แม่ค้ากันเหลือกไม่ไกลโต๊ะ
ลงไปอะครับ
ไม่รู้ไหนใหญ่ไหนเล็กแหละ
หืมนี่ใหญ่ไหม
อืม
แม่ตักให้มัน
สามตัว
แม่ตักเอา
สามตัวหม้อหนึ่งสามตัวหม้อหนึ่งเอาตา
นั่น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 
พอได้กินนะ หนึ่งกิโลกินได้ทั้งเรือน
นั่น
ขอทื่อดีจ้ะ แม่ค้าไล่ก็ทื่อดีตลก
อืม นี่ตัวใหญ่ๆจ้า
อ่ะเอานู่นเอานู่นขัด้ออกไปแล้วนะ
อ้าวปล่อยแล ว
มันไม่ใหญ่พอมีนะที่ใหญ่ๆ ที่ใหญ่ๆมีอยู่นะใครที่เอาออเดอร์มาเลยนะ เอาไหนยีดข้าวหมูกันดู เอาไม่ใช
ตัวมันเล็ก้อ่ะ
ปลาจีรา
เงี้ยว
พระจิราเอาสักโล
เอา เอาตัวใหญ่ๆไม่ไม่ต้องเอาตัวเล็กๆปล่อยให้มันโตก่อนค่อยจับ
เออปล่อยมันโตก่อนค่อยจับ เธอลงไปเอามาแล้วคนนู้นก็รองที่ลงไปจับปลาเนาะ รองที่ไปจับปลาคนเนี้ย เดี๋ยวแต่ปลาหม้อมันทิ่มตึงต้องไปหาหม้อน่ะลูกนะ ดูว่านุ่มมาแล้วนุ่มมาแล้ว เออน่ะนุ่มมาแล้วน้องที่ลงไปหาปลาใช่ไหม อืมมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วกันไปไทย
อ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวขอ
เอาคัดกันต่อนะจ๊ะขายตัวใหญ่ๆนะ ใครที่เอาบ่อนะ อุ้ย ใครที่เอาบ่อได้โอ้ยโอ้ย
มาไหม
อ่ะ
เอาตัวเล็กๆก็กันเนาะ
เอาตัวเล็กๆอ๋อเลยตัวเล็กๆใกล้ตัวเล็กโอ้ย
อืม อ่าฮะ ได้แต่เม็ดเดียว ก็
ใส่ลูก
ในก็ช้างดีหมดเดียว
หืม
ในก็ช้างดีหมดแหละ
ย่างลูกปลาปลามีอีกเยอะเลย
เพราะว่าเลี้ยงเยอะจ้ะ
เออเลี้ยงไว้หลายชั้ง
ถ้าช้างใหญ่หมดเอาช้างเด็ก มาไปไปไป
ไม่ใส่ช่างเล็กเลยนะ
มาไป ไปแล้วจ้า
ผู้ผ่านการคัดเลือก ไปกันแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปใน ชุมชน
ไม่ใช่ ในโรงงานนู่นที่มีควันนู่น เดี๋ยวขอซูมให้ดูนะจ๊ะ นี่ที่โรงงานตรงนู้น จะไปขายในโรงงานนู้น เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายตอนที่ไป ตอนที่จับ จะ จะไปขายปลาหมอคนเยอะแยะเลย
ไม่ต้องออกแล้วมั้ง
พม่าเยอะแยะมาก
อ่ะปิดขวาซ้าย
เดี๋ยวขอนั่ง ตรงนี้
ยับโคมแดงออกไปนี่
เงียบผมเงียบ โอ้ยผมได้ มาล่างแปวแม่นายเถอะ น้องน้องน้อง น้องน้อง